ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้นะครับ มาเลาะน้ำนานะครับ ในช่วงวันหยุดพอดีครับพี่น้อง นี่ครับ ข้าวนะครับ พี่น้อง น้ำเต็มท่งเต็มท่าจนล้น <laughs> ครับ น้ำล้นนะครับ น้ำล้นแท้เลยล่ะนะครับ ปีนี้ฝนมาไวกว่านะครับ ปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วเนี่ย ตุลา ปีที่แล้วกันยานะครับ ปลายกันยานะครับ น้ำมา น้ำมานะครับ อันนี้สิงหาพี่น้อง สิงหา ต้นสิงหานะครับ ข้าวงามครับ งามอยู่นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยหญ้าเต็ม <laughs> หญ้าเต็มเลยนะครับ บ่ค่อยมีข้าว ปีนี้รู้สึกว่าข้าวสิหลายครับ หลายเต็มนะครับ งาม งามอยู่ปีนี้นะครับ งามครับ ช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนนะครับ ฝนงดไป 2 เดือนนะครับพี่น้อง ไป 2 เดือนครับ กำลังงามครับ น้ำเต็ม เต็มจนล้นไฮ่นาหมดพี่น้อง นี่ครับ
แม่ ตรงนี้มันคืออะไรนะ
ครับ น้ำนะครับพี่น้อง ไป
จะไปทางไหน จะไปทาง
ครับ เต็มสระพี่น้อง เต็มสระครับ
เต็มสระเลย รอสระบัว
ยังบ่มีน้ำนะครับ บ่มีน้ำ บ่น้อยเลย แต่ว่าเต็ม ตัวหนุนกันกับทางนี้นะครับ หนุนกัน มีอยู่นี่สองสระพี่น้อง สองสระ เดี๋ยวผมเอาบักจกก่อน กลับไปเลาะน้ำนาก่อน ครับ เบิ่งก่อนว่ามันขาดหรือบ่ขาดนะครับ
<coughs>
ฝนกะตกมาเรื่อยๆนะครับ สองมื้อวันนี้นะครับ ตกรินๆครับ ก่อนหน้านั้นครับ แฮงพี่น้อง ตกสองเทื่อสามเทื่อมื้อหนึ่ง แฮง แฮงหลายนะครับ น้ำออกห้วยไปละนะครับ น้ำล้นห้วยแล้ว ล้นเขาท่วมเขาแล้ว นะครับ พาไปเบิ่งสระอีกสระหนึ่งนะครับ เป็นจั่งใดแน่ <coughs> โอ้ พี่น้อง เต็มคือกัน <laughs> ครับ เต็มคือกันน้ำครับ สูบใส่เขาเบิดแล้วนะครับ น้ำเต็มคือมาคือเต็มคือเก่า คือเก่านะครับ ครับ เหลืองๆนะครับ เหลืองๆนี่คือครับ ฉีดยานะครับ พี่น้อง ฉีดยา หญ้ามันหลายนะครับ พวกหญ้าก้นบึ้งนะครับ หญ้าก้นบึ้งครับ ก็เลยฉีดนะครับ นี่นะครับ หญ้าพวกก้นบึ้ง หญ้าเครือครับ ตรงเหลืองเนี่ยนะครับ แต่ว่าน้ำก็เต็ม ทงเต็มท่า ดี ทางนี้ <laughs> บ่งามคือยังฟังทางเข้ามานะครับพี่น้อง ทางเข้ามาครับ ทางนี้ทรงงามนะครับถ้ามัน บ่งามเนี่ยน้ำท่วมไปแล้วครับท่านนะครับน้ำไหลนะครับกระเทมันรู้สึกว่าจะ สูงนะครับกระเทสูง ครับ วันนี้มากับผู้น้อยพี่น้องมากับผู้น้อย <laughs> นี่นะครับนี่นะครับนี่ <laughs> ครับไปสิไปทางไหนก็ยากยากพี่น้อง บ่ได้ใส่รองเท้าใส่หยังมา ครับยากอะหลาย แต่น้ำกระเทนะ
ป้าว่าแดงกัด
บ่ได้กัด
แดงกัด
มีดอกมดแดงอะ
นี่ เอ้ย แดงกัดก็
ครับ10 กว่าไร่พี่น้องวันนี้10 กว่าไร่แปลง10 กว่าไร่นะครับ12 11 12 ไร่ นะครับ ปีที่แล้วนะครับฟังทางด้านนี้นะครับ หญ้าเต็มเลยพี่น้องหญ้าเต็มเลย หญ้าเต็มบ่ได้เข่านะครับมีแต่หญ้าอย่ามากดอย่ามากดอย่ามากดมัน สั่น
มันเป็นยังไงน่ะ ยังไงน่ะ กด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 
ไป
กดกดเนี่ย พ่ออุ้มเนี่ย
อุ้มไปยัง
อุ้ม ป้าอุ้มเนี่ย
มาค่อยอุ้มค่อยอุ้มมาก่อน อุ้มจะไหนคนถือทั้งถือบกโจกทั้งถือกล้อง ที่อุ้มจะแบบได้
เอ๊ะเป็นขาดเหรอ ฟังไหม
ครับอากาศก็เย็นๆพี่น้องลมพัดดี นะครับใน ทางนี้มันจะเป็นคลองน้ำนะครับเป็นคลองน้ำเป็นเขตชลเกินว่า อย่างอื่นชลประทานบ่ <laughs> ครับมันเป็นคลองน้ำที่เขาฝังท่อใต้ดินนะครับฝังท่อใต้ดิน มาจากลำน้ำเซินนะครับกำลังที่กระจายนะครับที่เห็นท่อที่ผมถ่ายไอ้ก่อนเข้ามานะครับที่เห็นท่อไอ้สีฟ้าๆนะครับท่อใหญ่วางอยู่ ข้างถนน นั่นก็คือเขาจะวางท่อนะครับพัน ไหนานะครับแต่แถวทางนี้แหละพี่น้อง ถ้าจะเป็นแปลงนี่ก็ เป็นไปได้นะครับพี่น้องท่านแน่ใจ นะครับ เอา <laughs> เอามาคุมงานพี่น้องเอามาคุมงาน <laughs> เอามาคุมไป
เฮ้ย
ไป
ทางกูแม่ ป้าดูยังเนี่ย
ไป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 
ปากแม่
นั่นเห็นบ่ เกียงไร <laughs> เกียงไรพี่น้อง
เออ มันก็ได้ ตกตายเนาะ เก็บหัวกูเนี่ย
บ่มีเครื่องตัดหญ้านะครับบ่มีเครื่องตัดหญ้า <laughs> ก็เลยหญ้าเต็มกระแทพี่น้องเต็มกระแท
เอ้ยเก็บกูเนี่ย
ไปไปไปอย่าปากดู
มีรองเท้าบูทเนี่ย
คือบอกมาตะบ้านของเขาบูดอ่ะ
เอ้ย มันก็มันตกทำเนาะ เอ้ย กูว่ามันยากเนาะ ฝนตกให้กูย่างได้เนาะ โอ้
เออ
ต้องเสียหายมันเนาะ
นะครับ
ต้องเสียหายมันตายโลด โอ้ย
ครับฝากนะครับห่างหายไปหลายอาทิตย์พี่น้อง <laughs> บ่ได้ไปไสนะครับอยู่บ้านนะครับ
เอ
เฮ็ดดอกมงดอกไม้นะครับส่งลูกค้าอยู่
อ
ครับก็เลย
แล้วมันเป็นบ้า
บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาบ่ได้
บ้าเนาะ
ยินเสียง <laughs> หลายอาทิตย์นะครับพี่น้อง ครับฝากขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ก็แล้วกันนะครับ
ตกทำเนี่ย
ครับเหลืออยู่แปลงอ้อยนะครับ น่าจะน้ำขึ้นมาน่าจะท่วมไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวจะลงไปเบิ่งอยู่ ครับน้ำออกหัวแห้งแล้วนะครับ <laughs> ครับฝาก กดติดตามนะครับพี่น้องนะครับฝากกดติดตามและกด subscribe นะครับกดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมครูใหม่นะครับทั้งสองช่องทางนะครับ ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับอีสานอินดี้ ครับครูใหม่สายทุ่งนะครับพี่น้องฝากไป ใน อ้อมอกอ้อมใจพ่อพี่น้องทุกท่าน นะครับ
ตัว มึงสิเอาพวก